สบายดีทุกคนวิดีโอนี้จะนำพาทุกคนมาเบิ่งอีกหนึ่งจุดของโครงการก่อสร้างสถานีรถไฟลาวจีนนครหลวงเมียงจันทร์นั่นก็คือขัาวข้ามทางรถไฟลาวจีนเที่ตั้งอยู่เขตบ้านโคกน้อยและบ้านโคกใหญ่ห่างจากตัวของสถานีรถไฟลาวจีนนคะรหลวงเมียงจันท์ที่ตั้งอยู่บ้านไซนั่นกะประมาณ 2. 3กิโลเมตรนั่นเองเนาะถ้าเบิงเ์เขาเบิงจากมุมสูงนี้ เราก็จะเห็นว่าบ๊ได้ไก่กันเลยภาพที่ทุกคนเห็นอยู่นี่ก็จะเป็ี่นภาพวิดดโอมุมสูงเนาะที่ทายเอาไว้ก็คือเป็นขวาข้ามทางรถไฟหรือว่าทางวิ่งทางของ,ของทางรถไฟนั่นแหละที่ตั้งอยู่ระว่างบ้านโสกน้อยกับบ้านโสกใหญ่เนาะก็ถือว่ามีความยาวแล้วก็ใหญ่พอสมควรได้ตามที่เฮาได้เบ่งเนาะแล้วก็ค่อยก็ได้ลงไปยางแต่นี้ตัวจริงแล้วก็รูซสึกว่า เมื่อยเติบเนาะทัวรสียางตั้งแต่ส่วนนี้ไปหาอีกส่วนหนึ่งจังสิออมแอมขอบเขตบริเวณนี้ก็จะเป็นเหงั้นของปรสาสาโซนแล้วกัไฮนาของปรสาสาโซนสินทางตัวนั้นก็แเมนเสียมมาตั้งแต่สินทางเลขที่13ใต้ด้านข้างของสนามกีฬาแห่งชาติหลัก16วิวหารวมๆแล้วสถานีรถไฟลาวจีนที่มีอยู่ในขอบเขตของสอปปลาลวเฮานี่กับเมนมีทั้งหมด11แห่งเนาะแต่ว่า เพิ่นจะเปิดน้ำไส้ก่อนซิพแหงเนาะซิบแหงนั่นก็นจะประกอบมีหนสถานีบอเต็นเนาะ แขวงหลวงน้ำทา 2. สถานีน้าเต๋ยแขวงหลวงน้ำทา3าสถานีน้ามอแขวงอุดมไซ4์สสถานีเมืองไซ์แขวงอุดมไซ5์สถานีเมืองงาแขวงอุดมไซ6์สถานีหลวงพะบางแขวงหลวงพะบางเจ็ดสถานีกาสีแขวงเวียงจันทร์แปดสถานีวังเวียงแขวงเวียงจันทร์เก้าสถานีพนหงแขวงเวียงจันทร์และ ซิปสถานีผู้โดยสารนะักขอหลวงเวียงจันทน์ของเฮานี่เองเนาะและสถานีารถไฟล้วจีนที่มีขนาดใหญ่นั้นก็จะประกอบมีอยู่5สถานีเนาะทั้งหมดที่มีอยู่ในสนปปลาวเฮาก็คือหลกักลักกับเมนสถานีนครอหลวงเวียงจันทน์เฮานี้2กับเมนสถานีวังเวียงแขวงเวียงจันทร์3กับเมนสถานีหลวงพอบางแขวงหลวงพอบาง4กับสถานีเมืองไซแขวงอุดมไซ5สถานีบ่อติ๋นแขวงหลวงน้ำทานนั่นเอง ถ้าเบิงภาพวีดูมุมสูงแบบนี้เนอ้องฮาก้าจะเห็นความละเอียดและก็ความชัดเจนหลายกว่าเบิงในภาพมุมต่าเนาจะเห็นว่าจะมี2เส้นทางที่ตัดขนานกันก็คือเส้นทางรถไฟลาวจีนนที่ออกมาตั้งแต่สถานีผู้โดยสารนะักหลวงเวียงจนันจะมุ่งหน้าไปสินสุดอยู่ที่สถานี่อมแปงลงรถไฟแล้ะก็ สถานีขังสินค้าเนาะที่ตั้งอยู่เขตดุงโพสีเมืองหาดไซฟองนั่นก็คือบ้านพ้นแหนนั่นเองแล้วก็ตัดกับขั้วข้ามทางรถไฟที่เพิ่นเฮดว้นเนาะว้นอ่าทะว้นรถไฟนั่นเองอันนี้ก็คือค่อยจะบินเนาะบินให้ทุกคนเบ่งภาพมุมสูงที่จะมุ่งหน้าไปหาตัวสถานีรถไฟนาค้อหลวงไม่จันนั่นเองนี่ เราก็จะเห็นเป็นแล้วทางรถไฟแบบนี้เนาะสองฝากทางเพิ่นกับกว้วงเพราะสมควรไดเนาะในระยะห่างของทางรถไฟนี่จะมีหว้วงกั้นเอาไว้เนาะบ่ให้สัตว์เลี้ยงหรือบุคคลภายนอกเนาะเข้ามาทางด้านในของขอบเขตของทางรถไฟนั่นเองและยับต่อมาเพื่อนกะได้เหตุ็น,นคูกันเจือนเนาะยับต่อมาก็จะเป็น ห้องระบายน้ำแล้วก็เข้ามาอีกหน่อยนึงก็จะเป็นทางของรถไฟนั่นเอง นี่าก,ก็จะเป็นภาพวิอมุมสูงทีเก็บมาฝากมาต้อนทุกคนได้หับสมกันหลังจากชมภาพวิอมุมสูงแล้วก็จะพาทุกคนไปย่างเบิงทีตัวของขัวข้ามทางรถไฟนั่นเองอีกตืมล้วก็ไปเบิงรายละเอียดอีกตืมไปเบิงภาพบรรยากาศไฮนาะหัวสวนเาือนสารของประชาชนทีเพินอยูบริเวณอ้อมแอ้มของเขตสถานีรถไฟดังกล่าวนี่ว่าจะเป็ี่ยนภาพบรรยากาศแนวใดเนาะ จุดบริเวณที่ขาพระเจ้ายืนอยู่นี่ก็เปนส่วนนขวาทางขามรถไฟนครหลวงเวงจันทร์เนาะกับแมนบอได้อยู่ห่างไกลจากตรวจสถานีผู้โดยสารนครหลวงเวงจันทร์หลายเนาะถ้าว่าเขาแนมจากชุดนี้ไปเขาก็จะเห็นเลยกับอยู่มโอมอ่นนี่เองเนาะห่างจากนี่คิดว่าประมาณ2กิโลเมตรเนาะห่างจากขวานี่ไปหาสถานีไเนาะเพราะว่าทางด้านนี่เขาก็ยังเห็นอขอบเขตบริเวณของทางรถไฟอยู่เนาะ ขัวข้ามทางรถไฟนี่กับแมนตั้งอยู่ที่เขตบ้านโคกน้อยเนาะเมืองไซธานีเฮานี้เองนี่ยางขึ้นไปเบืองทางานั้นเถึงแล้วเฮาจะเห็นมุมมองที่กว้างกว่านี้เนาะถือว่าเพื่อนเฮดได้ตามมาตรฐานอิหีได้เป็นขัวที่ใหญ่และกะได้หับน้าหนักนี่พอสมควรเลยเนาะที่สําคัญเพื่อนกันเนี่ยเฮดมีทั้งยางให้เฮาได้ยางอีกเนาะก็คือบอลที่ข่อยยางอยู่นี่กับปิ่นบอลที่เพื่อนเฮดให้อ่ทาทังคุณยาง แลยกับทางกล้องทางรุมนี่เนาะก็จะเป็นบอระบายน้านี่นะเป็นท่อระบายนาย้ำแบบนี้แขวงๆเราทั้งสองฝากทางเลยแต่ว่าทางเครื่องกลางนี่จะเป็นทางเนาะเป็นทางสองเลนปัจจุบันนี้ก็อยูในขั้นตอนที่พือนกำลังจะซ่อมแปลงหลละกาแก้ไขบางจุดนาะทียังบทันแล้วกับเ้นจะเป็นดอกไฟอย่างซีพื้นการด้นน้ำเอาเสามาติดตั้งแล้วแต่บุหัว ค่นเล้วหรือยังเนาะเพราะว่ายังเห็นบางจุดบางเสาเก็ยังบบทันมีเนาะแต่บางเสาก็มีแล้วคาดว่าจะห้ท่วงห้ทันมื้อเปิดสถานีรถไฟน้ำไส้ยางเป็ี่นทางการก็คือสองธันวาที่จะมาถึงนี่ก็ยังมีเวลาอีกบ่พโพเท่าไหร่มื้อนั่นเองเนาะมื้อนี้ก็เมียดเป็นมื้อวันที่ซาเอ็ดตุลาแล้วก็อีบ่พอพเท่าไหร่ก็หอดเดือนพฤศจต่อด้วยเดือนธันวาานั่นเองก็มีเวลาอีก สี่สิบแปดวันสีน่สิบแปดวันนั่นเองดูว่าข่าพระเจ้าหนี่ยางมาไก่เติบเลยเนาะจุดนั้นก็จะเป็นแค้มของคนงานที่เพิ่นเห็นเวียกอยู่ขวานี้นะครับอยู่สถานีรถไฟพุ่นเนาะแนบจากจุดนี้ไปก็จะเห็นขึ้นกันนะทางรถไฟทางรถไฟตัวนี้จะไปสิ้นสุดอยู่ที่สถานีอาซ่อมแปลงรถไฟ และสถานีส่างสินค้าเนะที่ตั้งยูเขตดดงโพสีบ้านพ้นแหมเมืองหาดไซฟองนครหลวงไมจนันรุณเนะห่างจากนี่ไปอีก,กประมาณจากักสี่หกิโลนี่เลยเนะตามเส้นทาง4ี่ร้อยห้าสิบปีถือว่าเป็นขั้วาข้ามทางรถไฟที่ใหญ่และก็ยาวเพราะสมควรเนะที่ตั้งอยู่ในนครหลวงไมจันของเฮานีน้ทางเส้นนี้เนอแมนเส้นสทางที่เชื่อมต่อมาจาก เส้นทางเลขที่13ใต้เนาะขีดรัก16เนาะสนามกีฬาแห่งชาติรัก16ทีต่อออกมาแล้วจะไปเสื่อมใ่กับเส้นทาง4 5ีทางด้านนั้นเนาะคือจุดนั้นที่ค่อยหาทุกคนอย่างมาทางจุดนั้นก็คือเส้นทางที่เขาจะออกไปเส้นทาง4 5ีแล้วก็ทางบอลที่ทุกคนเห็นนี่กับเมนเขามาตั้งแต่สนามกีฬาแห่งชาติรัก16อยู่บริเวณเครื่องกลางของ ขั้ข้ามหรือว่าสะพานนี่เนาะแมนเพิ่นจะได้น้ำเอาเล็กตะนางมาขันกั้นเอาไว้แบบนี้จุดทีม่มีทางของรถไฟแลนนี่คือจุดน,นี้นี่นเนาะจุดนี้เองเดี๋ยวจะให้ทุกคนเบ่งนี่เองเนาะนี่แนมจางนี่ไปก็จะเห็นตัวสถานีนครหลวงวิงจันทรเนาะสถานีผู้โดยสาร เมื่อวานนี้เองเป็นวันที่เสานาะตอนเศร้ากับเมนเพื่อนได้มีการทดลองแนลนรถไฟ EMU เนาะแลนจากสถานีนครหลวงม่จาญไปฮอดสถานีโบตินเพื่อนมีการทดลองแลนแล้วก็ทดสอบรางนั่นเองแต่กับเพื่อนก็นยังจะมีการทดสอบไปเรื่อยๆนะจนฮอดมือเปิดพูดเลยเนาะทดสอบแล้วก็กดกาตามจุดไหนทียังพกห้องเพื่อนก็จะแก้ไขไปพร้อม ล้วก็บ,บวกด้วยทางเิคกนิคกต่างๆเนาะปัจจุบันนี้แมนทางรถไฟนะแมนเพื่อนได้มีการปล่อยกระแสไฟฟ้าแห้งสูงไปดีครับหอยไอเราเด้อผู้ใดนอที่อยู่ใกล้เขตทางรถไฟยังสิเพื่อห้ามเข่าใกล้เด็ดขาดเนาะและห้ามเข้ามาภายในเส้นทางของรถไฟเด็ดขาดเลยเนาะเพราะว่าจะเป็นอันตรายต่อชีวิตแน่นอนเนาะและเพื่อนก็ได้บริเวณที่มี เขตบ้านของปราชาสนเขตที่มีสัตว์เลี้ยงเนาะกายได้น้าเอาหัวเล็กมาขันเอาไว้มากั้นเอาไว้แบบนั้นเนาะคือที่ทุกคนเห็นนั่นเป็นต่นางขันเอาไว้แบบนั้นแต่ว่ารู้สึกว่าแบบยังเป็นตะนางที่น้อยแล้วก็คือ่าอยากตำๆำ,ำน,น้อยหนึ่งเนาะแบบคือที่เ้าหูหา้อนะไรเนาะเ้าก็ต้องได้ระวังเอาเพราะว่าทางรถไฟอย่างสิมันก็ต้องได้ใส่กระแสไฟอยู่แล้ว บึงด้านนี้แห่งเห็นสัจจีนเลยเนาะแน้ไปก็จะเห็นเป็นรางรถไฟสองรางนะรู้เนาะต่อมาจากสถานีโดยสารนครหลวงวิงจันทรแล้วก็ข้ามมาฝากนี่เนาะเดี๋ยวจะพาทุกคนย่างข้ามไปเบื้งฝากกรรมนั้นอีกติมตามข้อมูดเนาอที่ทางรถไฟลาวจีนไหนสปงปอลาวนี่มีทางมดเจ็ต 75อูโม้งเนะาะขัาวข้ามทางรถไฟนี่แมนร้อย4 6แห่งนะแต่ว่าขาัาวข้ามทางรถไฟอยู่จุดที่ทุกคนเห็นอยู่นี่ข่อยกับโบมีข้อมูลเนาะว่ามีความสูงเท่าใหร่และขวามยาวเท่าไหเพราะว่าไปนค้นมาแล้วกับโบเห็นบ่เห็นข้อมูลจุดนี้นเอาแนวด้านนี้ไปก็จะเห็นเป็นไฮนาะ ปะชาชนนาะหัวส่วนของปะซานแถวน้ำุ่นก็จะเป็นทุงน่งนาเข่ากำลังเหลืองพร้อมที่จะเก็บเกี่ยวอนน้ก็จะแมนเป็นแคมป์แคมป์ของคนอากรพนักงานทีเพิ่นซ่อมแปลงทางอยู่นี่ซ่อมแปลงขวาอยู่นี่ทางด้านลุมตอนนี้อําไปเพิ่นแกนยังซ่อมแปลงอยู่เนาะทางด้านลุมเป็นทางอยู่ ระยะนี้อยู่ที่ประเทศลาวฮาหรือว่าสปปลาวฮาก็เป็น่นปลายปลายฝนต้นหนาวกันแล้วเนาะเดือนตุลานี่เป็นช่วงระยะฤ้ดูแห่งการเก็บเกี่ยวข้าวนะปีอากาศตอนเศร้ากับจะเย็นๆนหน่อยหนึ่งอากาศมีหมอกเนาะโดยเฉพาะเมื่อนี้ฮัลกหาจะเห็นหมอกลงแล้วแสงตะวันกับุ้นขึ้นแล้วเนาะนี่นาะเป็นสซนทางขาขึ้นก็คือทางมาตั้งแต่ ด้านข้างของสนามกีฬาแห่งชาติลัก16กก็คือเส้นทางเลขที่13ใต้นั่นเองก็คือจะเป็นบ้านโคกน้อยขึ้นมาทางกลันี่ก็จะเป็นไฮนาของภาษาซนเนาะเพื่อนกับพ้อมที่จะเก็บเกี่ยวเข่านาปีบรรยากาศก,าก็จะประมาณนี้แถวบริเวณออบแอมนี่ก็จะเป็นแคมป์กรรมกรเนาะแคมป์คนงานที่ควรเห็นเ,นเวกอยู่นี่นี่ทางที่ทุกคนเห็นทางนั้นนะ่ะอันนั้นบอจะเป็นทางรถไฟเนาะที่เสื่อมต่อ ที่เสือเส่อมมาเสื่อมโตมาแต่สถานีผู้โดยสารเนาะจะไปสินสุดอยู่พูนเนาะสถานีาแปลงแปลงรถไฟยูที่เคตดหลวงโพสีนั่นเองแต่ว่าบฮูวามหอดปจจุบันนี้สถานีตัวนั้นหันแมนเพื่อนจะสร้างสำเร็จไปได้จกเปิดเซ็นแล้วเนาะเพราะว่าเดือนที่ผ่านมาคอยกันได้พาทุกคนไปเบิ้งแล้วไปอัปเดตแล้วแต่ว่ายังพาได้ไปเถื่อ แต่ว่าหามีโอกาสก็จะพาทุกคนไปเบิงเนาะเพราะว่าสั่งสินค้าตัวนั้นแมนเป็นสั่งสินค้าขนาดใหญ่เลยได้แล้วก็ตั้งอยู่ในเขตโลจิสติกของเขตหวงโพธิ์ศรีอีกเนาะทางกล้องสะอาขว้ข้ามนี่ก็เป็นมีทางให้ทางเก่าทางเดิมนู่เนาะมันจะมีเป็นเสื่อมต่อกันระวางสองบ้านเนาะมีบ้านโคกน้อยกับบ้านโคกใหญ่สะพานขัขวข้ามตัวนี้ตามจากที่ได้ข้อมูลมันเนาะ รถไฟล้วจีนนี่มันเริ่มจากนครขุนหมิงเนาะแข่งยูนานของสอป่อจีนเนาะจะมาสิ้นสุดอยู่ทางตอนใต้ของนครหลวงวิ่จัดเนาะสถานนีซ่อมแปลงหัวรถไฟหร,หรือว่าสั่งสินค้านะเนาะที่ตั้งอยู่เขตด,ดวงโพสีบ้านพพแหนั่นกับแมนมีความยาวทั้งหมดเนาะสี่รกิโลเมตรเนาะแมนจุดเริ่มต้นกับจุดสิ้นสุดนี่แมนมีความยาว 2. 4ี่กิโลเมตรพุ่นได เสียวเนาะเสียวสายไฟนี่เส้นทางนี่เนาะออกไปผู้นโค้งไปเลยนียางมาหอดจุดเครื่องกลางแล้วกากาศจะมีตานางเล็กขันเอาไว้ทั้งสองกำแบบน,นี้ด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวา สูงตานางที่เพิ่อนนำมาขันเอาไว้นี่ก็สูงพอสสงควรเลยเนาะลิบหัวค่อยอีกเนาะฝอยอสูงมีแตแมตหกสินึงเองแต่ว่าตานางนี่สูงก็ค่อยอีกหลายเทา่าครึ่งครึ่งตัวของค่อยไปเลยอีกเนาะคูณสองค่อยไปอีก มีโอกาสเนาะปินคลิปวิดหน่าจะพาทุกคนไปเบึงอ่าตัวของสถานีที่ตั้งอยูอ่าบ้านพุนแฮ่ขตด,ดวงพุ่มสีพุ่นตืมอีกเนาะเป็นสถานีที่สองชรุวาอยู่ในนครหลวงวิงจาร์ของเขานี่มีสถานีที่เป็นรถไฟแล้วจีนนี่มียูสองสถานีเนาะมีสถานีโดยอ่าผู้โดยสารก็คือตั้งอยู่บ้านไซขตดดอนน,นนูนเมืองไซทานีแล้วก็อยู่ บ้านพนแห่เขตดงโพสีเมืองหาดไ่ฟองนะเขาหลองวิจันทร์คือกันเนาะห่างจากตัวของสถานีนี้ไปหาอีกสถานีหนึ่งกับประมาณ4หรือ5กิโลนี่เนาะตามเส้นทาง4 5 0ปีหรือว่าผู้ใดที่จะมาสถานีรถไฟลาวจีนขนส่งโดยสารนี่เนาะก็แมนสามารถมาได้ตามเส้นทาง4 5 0ปีหรือว่าผู้ใดโบกหูทางมากา็สามารถบึง่งในคิววิดโอกรณๆเนานะเป็นคิววิดโอกรนของวิดโอตัวนี้ อีกเนาะที่ค่อยได้แนะนําเส้นทางให้มานั่นการ้องไปเบิงบางนออเพื่อผู้ใดสนใจที่จะมาเบิงสถานีตัวจริงก่อนมื้อที่เพิ่นจะเปิดน้าไส้อย่างเป็นทางการก็คือวันที่สองธันวาที่จะมาถึงนี่เองกลุ่งกันกับวันซาดลาวนั่นเองเนาะ เอาแหนมจากจุดนี้ไปแหนมจากจุดนี้ไปหูบนงสูงคุณเขาก็จะเห็นเส้นทางที่ซื้อไปเลยไปสุดอยู่3แยกของ C S C อ่า p o m t Home c e n t e เเนาะเป็นศูนย์ที่พื้นขายอุปกรณ์วัสดุก่อสร้างนั่นถ้าว่าไผ่มาก,ก็มาเห็นจุดนี้ก็แงกเขา่เลี้ยวเข้ามาเลยทางกำซ้ายนี่ขี่มาน่อยหนึ่งประมาณ3 ร้อยแมทเนาะก็จะเห็นทางเข่าไปหาตัวสถานีผู้ดโดยสารจุดนั้นพูดเนาะจุดทีข่าวพเจ้ายืนอยู่นี่ก็จะเป็นโซนขวาก็คือทางด้านลุมนั่นเองเขาจะสังเกตเห็นว่าบริเวณทางด้านข้างกับแมนอ้อมหอบเนาะของขวานี้เพิ่นกับกำลังอยู่ในขั้นตอนที่จะซ่อมแปลงเนาะก็คือเพิ่นได้นาเอาททอระบายน้ำตวเกาออกเนาะเพื่อจะฮ็ดเป็นจุดระบายน้ำใหม่และ ขอบเขตบริเวณนี้เพิ่อนกะจะเปลี่ยนเนาะออกให้เป็นทางค้นยางเนาะแล้วก็คือเฮ็ดให้มีความระเบียบกว่านี้ก็คือจะนำคอนกรีตเนาะมาเทเฮ็ดเป็นทางเรียบเนาะของสองฝากของขวบเลยเนาะนี่เพื่นกะก็อยู่ในขั้นตอนที่จะเอาทอออกเนาะในระยะน,นี้คิดว่าจะทวงทันแน่นอนทวงทันแน่นอนเนาะ ก็ค <S an> ืออ <an> ีกพอพเราด้อเดือนนี้เลยเนาะก็จะเปิดน้าใส่คิดว่าถ้าวายังโบทันแล้ยวกะยางโบทันแล้วบางยุดบางส่วนเท่านั้นเองเนาะนี่ก็คือจะเป็นทางด้านข้างทางด้านส่วนของบ้านหกใ่นั่นเองทางด้านลุมเขาก็จะเห็นว่าทางก้องขวานเนาะก็จะมีเป็นแค้มของคนงานที่เพิ่นมาเฮดเวียกอยู่นี่ที่เพิ่นพักเสาอยู่ทางก้องขวานั่นเองขวาหญ่ได้ใหญ่ยาวเนาะเอาสาหรับวีดีโอนี้ก็ขอสิ้นสุดเอาไว้เท่านี้แล้วก็ ขอขอบใจน้ำทุกโค้ดเนาะทีเสียสละเวลาเข้ามาที่ตามนะฮะมที่สำคัญก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แน่นเนาะโดยการกดไล่หนึ่งไล่เท่ากับหนึ่งกำลังใจหนึ่งคอมเมนต์เท่ากับหนึ่งแห่งบันดาลใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะมีข้อมูลอันใดที่บันทกบ,บ่ต้องหรือมีข้อมูลอันใดที่จะแนะนำกน็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาเติมเป็นการติสมเป็นสิ่งที่ดีเนาะาจะได้นํำเอาข้อผิดพลาด มาปรับปรุงและกาแก้ไขตืมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้เอาไว้เจอแล้วพ่อกันหมในวิดีโอทัดไปสบายดีบ่มียุคใดสมัยใดเราสิมีรถไฟคือ,อยุคนี้สมัยนี้ประวัติศาสตร์เราบอกเคยมีประวัติศาสตร์เราบอกเคยมีแต่ยังมีสมัยนี้เราสิมีรถไฟ